ใครเป็นคนขี้เกียจฟังคลิปนี้ครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในสิงคาลกสูตรนะครับ ว่าบุคคลที่ขี้เกียจมักจะอ้างนู่นอ้างนี่แล้วไม่ทำงานนะครับ อย่างเช่นว่าอ้างว่ายังเช้าอยู่นะ หรืออ้างว่าเย็นละไม่ทำงาน หรืออ้างว่าอิ่มอยู่ไม่ทำงาน หรือหิวไม่ทำงาน หรืออ้างอากาศว่าร้อนไปเย็นไปแล้วไม่ทำงานนะครับ แต่ทุกคนก็สามารถปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้นะครับ ผมมีโอกาสดีนะ ได้ไปเจดีย์พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของหลวงตามหาบัวนะครับ ที่อุดรธานีนะ ได้เห็นถึงความภาคเพียรความขยันขององค์หลวงตามากนะครับ แค่เทศอย่างเดียวนะ หลวงตามหาบัวมีเทศเกือบหมื่นกันนะ เก้าพัน กว่ากันนะครับ ถ้าเราลองหาร สามร้อยหกสิบห้า วันดูนะ ต้องใช้เวลา ยี่สิบห้า ปีกว่าๆนะ ถึงจะเทศหมดนะ ถ้าเทศทุกวันนะครับ องค์หลวงตาขยันมากนะครับ แล้วก็หนังสือสมัยก่อนใช้เครื่องพิมพ์ดีดโบราณด้วยนะครับ หนังสือมีร้อยกว่าเล่มนะครับ คิดดูนะ ความขยันของพวกเราน้อยนิดยิ่งนักนะครับ อย่างตัวผมเองก็มีความรู้ความสามารถยังไม่ได้ออกหนังสือสักเล่มเลยนะครับ และปัจจุบันมีโปรแกรมช่วยเหลือมากมายนะ แต่เราก็ยังไม่ได้ เราก็ยังไม่ได้มีความเพียรเท่าองค์หลวงตาเลยนะครับ ดังนั้นพวกเราอย่าขี้เกียจนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยู่อุดรหรืออยู่จังหวัดหรือมีศรัทธาก็อย่าลืมแวะไปนะครับ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวครับ